ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube และก็ FC เมิดสุขุสุคนครับ อยู่กับช่องนายรถไถฟอร์ดอีกเช่นเคย และขอกราบสวัสดีนะครับไปยังแฟนเพจ Facebook นายรถไถฟอร์ดด้วยน้ำกันแล้วกัน นะครับผม อยู่กับ ฟอร์ดเหมือนเดิมนะครับตัวแรงของเรา อยู่กับหน้างานชั่วโมงครับมื้อนี้ นะครับ นี่อยู่ขั้นตอนการไถเอาดินนะครับเพื่อเตรียมปรับเปลี่ยน นะ เดี๋ยวนี้การหน้างานอยู่ทางโซนบ้านปะม่วงนะครับนะเขตอำเภอสุวรรณภูมิพี่น้อง ทาง บ้านคนขายก่อนนะครับ งานก็ยังบ่ทันหลายดอกพี่น้องนะครับผม น่าจะประมาณหลังปีใหม่พุ่นนะครับจั่งสิได้เริ่ม เห็นหน้างาน หลายกว่านี้นะครับผม เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นไถเอาดินปั้นคันคูใหม่นะครับ คูคันแดงนะครับมันน้อย ก็สิมีไร หน้าดินแหน่พี่น้องเนาะเพราะว่าฝั่งนี้ทางมัน สีคุ้มๆนะครับ เนื้อที่งานนี้ก็บ่หลายดอกพี่น้องประมาณ2ไร่นะครับผม มันยาวเนาะพี่น้อง ยาวมากนะครับ มื้อนี้ก็ ลมสีแรงแหน่ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับถ้ามันเสียงลมมันเข้าหลายนะพี่น้อง อากาศก็ ดีอยู่ครับแต่ตากแดดก็ร้อนคือเก่าแหละพี่น้อง <laughs> นะครับ ดินก็ยังซุ่มนะครับยังซุ่มเปียกดีอยู่นะครับผม บ่ทันได้ เพิ่งจะผ่านเกี่ยวข้าวไปบ่ทันโดนนะครับดินก็ ยังมีความชื้นหลายเติบอยู่นะครับ เพราะว่ารอยไถนี่ก็ลึกเติบนะพี่น้องเป็นทรายแกมตมนิดนึง นะครับ แต่ถ้าลงไปโซนต่ำๆพู้นนะพี่น้อง โซนไกลๆพู้นนะครับมันก็ จะเหนียวกว่าตัวนี้นะพี่น้อง มันก็ดินก็จะแข็งกว่าตัวนี้กว่านะครับ เป็นดิน ดากดินดานแบบ ดำๆแข็งๆเลยพี่น้องถ้ามันแห้งมานะครับ เจอฝนก็เหนียวอีกบัดนี้พี่น้องเอ้ยมื่นหลายพุ่นละ เฮ็ดงานลำบากพี่น้อง อันนี้ก็กำลัง ไถพรวนนะครับให้ดินมันร่วนแบบบ่เป็นก้อนใหญ่นะพี่น้องเวลาดัน ก็สิได้ง่ายนะครับดินก็จะสวยนะครับเวลาเมื่อกันแท้มันก็จะบ่เป็น ก้อนโคโลเคเลจนเกินไปนะพี่น้องนะ อันนี้ก็เป็นลูกค้าประจำครับ มาเฮ็ดให้เพิ่นซุปีเนาะพี่น้องนะครับ บ่ว่าจะไถหวดปรับเกรดนะครับ ท่งอีกฝั่งหนึ่งกับปีกายอะ ลงไปเกรดเบิดหลายบาทอยู่เด้พี่น้องนะครับ ปีนี้เราก็ใช้บริการนำคือเก่า ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่บ่ลืมกันนะครับ นี่นะครับ ผลงานเป็นเอกฉันท์นะครับ ถ้าเฮ็ดดีก็ได้งานต่อนะครับผม ก็ขึ้นก็คือนะครับ คือว่าล่ะพี่น้อง ฝีมือนะครับ ของคนขับเฮานะครับ ด้วยประสบการณ์ที่สะสมมานะครับ เป็นตาการันตีได้เลยว่า ถ้าเฮ็ดนำลาวนี่คือสวยงามแน่นอนนะครับผม บ่แม่นว่าเว้าเอาดีนะครับผม นี่คือเรื่องจริงนะครับ เสียงส่วนใหญ่กะเพิ่นกะเว้ามาจั่งซี้เนาะพี่น้องนะครับ ว่าเฮ็ดนำรถคันนี้ หรือเฮ็ดนำคนขับคนนี้นะครับ งานออกมาดีมาสวยนะครับ แล้วก็จบพร้อมนะครับผม ราคากะเป็นกันเองนะครับ บ่สูงบ่แพงนะครับผม ส่วนผมก็พออยู่ได้นะครับ บ่ได้เอาแบบจนสิเอารวยพู้นล่ะพี่น้อง บ่ได้เอาปานนั้นนะครับผม เอาพออยู่พอกินนะครับ นี่ เหลือไถฝั่งนั้นอีกบ่ เดี๋ยวรอเบิ่งครับว่าลาวสิเฮ็ดจั่งใด ใส่จกทางนั้นออกก่อนมั้ง จะพาเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ ครับ งานชั่วโมงก็อยู่ที่นะครับ ราคาก็อยู่ที่ 750 นะครับผม ราคายังเหมือนเดิมอยู่นะครับผม เท่าปีกาย ทั้งวันก็หมดมื้อก็ 6,000 นะครับ แต่ว่าราคาไถอัพใหม่อะเด้อพี่น้องนะครับ จาก 200 ซื่อๆ ก็เป็น 220 นะครับ ไถหว่านก็ 240 บาทนะครับ จาก 220 หนีกันบ่หลายดอกครับ ขึ้นมาอย่างละ 20 บาท แต่ปานนั้นยังสิบ่ม้มค่าน้ำมันอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ็ดจั่งใดได้นะครับผม ก็พออยู่ได้อยู่ครับ ก็ เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เอาส่ำนี้ไปก่อน ถ้าน้ำมันมันแพงกว่านี้ก็สิได้ไปตามเพิ่นล่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้น้ำมันก็อยู่ 33 บาท 49 สตางค์หรือ 50 แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ราคาก็สูงกว่าปีกายนะครับผม ช่วงผมเฮ็ดปีกายแรกๆ น้ำมันยังอยู่ที่ 30 บาทถึง 31 บาทอยู่นะครับ เดี๋ยวนี้ฟาดมา 33 แล้วนะพี่น้อง ไถพรวนหลายๆ รอบนะครับ รอบนี้คือสาดเข้าข้างคันแทนะพี่น้อง เวลาเราดันดินขึ้นคันแทนี่มันจั่งขึ้นง่ายนะครับผม เริ่มแตกละเอียดนะครับ นะ โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม เอาไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ